อาวุธขั้นสูง แม้ว่าจะมีความสามารถที่น่าทึ่ง แต่ด้วยราคาแพงและความซับซ้อนของเทคโนโลยีทำให้ผลิตได้ช้า ด้วยปัญหาเหล่านี้ทำให้อาวุธขั้นสูงนั้นไม่เหมาะสมที่จะใช้งานในหลายๆกรณี ยกตัวอย่างเช่นปืนใหญ่สำหรับติดตั้งบนเรือผิวน้ำ Advanced Gun System ทำการยิงกระสุนที่คล้ายกับขีปนาวุธขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ซึ่งสามารถยิงไปได้ไกลถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ทำให้ปืนใหญ่นี้น่าจะเป็นปืนใหญ่ที่ยิงได้ไกลที่สุดในโลก และการนำวิถีที่ก้าวหน้าทำให้กระสุนตกห่างจากเป้าหมายไม่กี่เมตรเท่านั้น แต่เมื่อทำการยิงแต่ละครั้งจะเกิดค่าใช้จ่ายประมาณ แปดแสน ถึง หนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐ ทำให้ในเวลาต่อมากองทัพสหรัฐอเมริกาได้ถอดปืนใหญ่ดังกล่าวออกจากเรือชั้นซัมวอลต์ ในปัจจุบันสิ่งที่หลายคนค้นหาและต้องการคืออาวุธที่มีราคาถูก ใช้งานง่าย ไม่ซับซ้อน สามารถผลิตได้ง่าย และผลิตได้รวดเร็วในระยะเวลาอันสั้น โดยส่วนใหญ่ในปัจจุบันผู้คนจะให้ความสำคัญกับโดรนอย่างมาก มันสามารถโจมตีได้หลายมิติ ทั้งโจมตีทางอากาศ โจมตีภาคพื้นดิน หรือโจมตีภัยคุกคามทางน้ำก็ได้ ด้วยการที่โดรนเข้ามามีบทบาทมากขึ้นในหลายความขัดแย้งทั่วโลก และมีผลงานประจักษ์ชัดว่าสามารถใช้งานในการรบอย่างได้ผล ทำให้หลายคนพานคิดว่ารถถังคือสิ่งที่ไม่สำคัญ และไม่จำเป็นอีกต่อไปแล้วในปัจจุบัน แต่นั่นคือความคิดเห็นของหลายคนไม่ใช่ทุกคน เพราะอีกมุมหนึ่งรถถังยังคงเป็นสิ่งที่สำคัญมากในปัจจุบัน แต่อาวุธทำลายล้างอย่างปืนใหญ่ของรถถังนั้น ใช้สำหรับยิงวิถีตรงเป็นหลัก ซึ่งมีขีดจำกัดในการใช้งานค่อนข้างมากในปัจจุบัน เพื่อให้รถถังยังคงสามารถรับมือกับภัยคุกคามรูปแบบใหม่ๆได้ รถถังจึงต้องได้รับการอัปเกรดและปรับปรุงในหลายๆด้าน ซึ่งไม่ว่ารถถังใหม่หรือเก่าที่ได้รับการอัปเกรด ก็มักจะมีการติดตั้งระบบต่อต้านภัยคุกคามที่เรียกว่า Active Protection System ซึ่งกำจัดภัยคุกคามที่มุ่งร้ายในหลายๆรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธต่อต้านรถถัง กระสุนปืน รวมถึงโดรน ทำให้รถถังมีความอยู่รอดในสงครามมากขึ้น แต่จะอัปเกรดปรับปรุงเฉพาะความสามารถในการป้องกันตนเองก็ไม่ได้ หลายบริษัทจึงมีแนวคิดที่จะปรับปรุงรถถังให้มีความสามารถใหม่ๆเพิ่มเติม เพื่อให้รถถังยังคงน่าเกรงขาม และทำการรบได้ดีมากขึ้น General Dynamics Land System ได้ร่วมมือกับ ได้พัฒนาแนวคิดนำโดรนพลีชีพมาติดตั้งไว้กับรถถังหลัก เอ็ม หนึ่ง เอ สอง เซฟ วี สาม โดยการนำแท่นปล่อยโดรนมาติดตั้งไว้บนป้อมปืนของรถถัง เอบาม ดังกล่าว ซึ่งระบบปล่อยโดรนดังกล่าวถูกเรียกว่า เพิร์ด ซึ่ง PERT เป็นระบบแบบ pop-up ปิดไว้เมื่อไม่ใช้งาน และเปิดออกเมื่อจะใช้งาน ซึ่งมันถูกออกแบบมาเพื่อให้สามารถใช้งานได้กับรถถังหลัก เอบาร์ม และยานเกราะสไตรเกอร์ นอกจากนั้นยังเป็นระบบที่ออกแบบมาเป็นแบบ modular สามารถถอดออกและติดตั้งได้ง่าย ระบบนี้สามารถใช้ยิงโดรนขนาดเล็กอย่าง Switchblade สามร้อย และ Switchblade หกร้อย ซึ่งในการสาธิตในการใช้งานล่าสุด โดรนเหล่านี้ถูกควบคุมจากแท็บเล็ต แต่ในอนาคต General Dynamics Land System มีแผนที่จะนำโดรนดังกล่าวผสานรวมกับรถถังอย่างสมบูรณ์แบบ ซึ่งจะสามารถใช้งานโดรนได้ผ่านระบบคอมพิวเตอร์ของรถถังได้ การติดตั้งโดรนไว้บนรถถังหรือยานเกราะ แม้ว่าจะเป็นแนวคิดที่เรียบง่าย แต่ผู้พัฒนาคิดเห็นว่ามันจะช่วยเพิ่มความสามารถในการรบให้กับรถถังได้อย่างมหาศาล โดรนจะทำให้รถถังสามารถเฝ้าระวังได้ไกลขึ้น มีประสิทธิภาพในการโจมตีเหนือขอบเขตเดิมๆได้อีกด้วย ซึ่งโดรนเหล่านี้จะทำงานครอบคลุมถึงการโจมตีนอกขอบเขตของการมองเห็น กล้องที่ติดตั้งอยู่กับโดรนจะทำให้พลรถถังสามารถเห็นในสิ่งที่โดรนเห็น สามารถสำรวจล่วงหน้าเพื่อค้นหาภัยคุกคามหรืออันตรายต่างๆได้ โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาข้อมูลจากแหล่งอื่น ขยายขอบเขตการมองเห็นของพลรถถังได้อย่างมาก โดยเฉพาะในภูมิประเทศที่ซับซ้อนและมีความเสี่ยงสูง พลรถถังสามารถรับรู้สถานการณ์และสงครามได้ดีมากขึ้น ส่วนโดรน Switchblade สามร้อย และ Switchblade หกร้อย เป็นโดรนพลีชีพราคาถูก Switchblade รุ่น สามร้อย รุ่นใหม่ล่าสุดในปัจจุบันก็คือ Switchblade สามร้อย บล็อก ยี่สิบ บินได้นาน ยี่สิบ นาที ติดตั้งหัวรบขนาด สอง กิโลกรัม เพียงพอที่จะสังหารบุคคล และทำลายยานพาหนะบางชนิด มีกล้องแบบเรียลไทม์ และก่อนโจมตีศัตรู สามารถส่งพิกัดของศัตรูมายังผู้ควบคุมได้ ผู้ควบคุมสามารถปรับทิศทาง และยกเลิกการโจมตีได้ทุกเมื่อ เมื่อยืนยันเป้าหมายแล้ว โดรนจะทำการโจมตีโดยอัตโนมัติ แม้ว่าผู้ควบคุมจะสูญเสียการควบคุมไปแล้วก็ตาม ส่วน Switchblade รุ่น หกร้อย คล้ายกันแต่มีขนาดที่ใหญ่ขึ้น ทำให้มีความสามารถมากขึ้น บินได้นานประมาณ ยี่สิบ นาที ติดตั้งหัวรบแบบเดียวกันกับขีปนาวุธจาวลิน ทำให้มันสามารถโจมตีรถถังหลัก หรือสิ่งปลูกสร้างต่างๆได้ เมื่อจะใช้งาน มันจะถูกยิงออกจากอุปกรณ์ที่มีรูปร่างหน้าตาคล้ายกับอาวุธวิถีโค้งอย่างปืนคก ส่วนการยิงจากระบบ PERT ที่ติดตั้งอยู่กับรถถัง เอบาร์ม สามารถบรรจุไว้ในระบบได้ สาม ลำ ส่วน Switchblade หกร้อย สามารถบรรจุไว้ในระบบได้ หนึ่ง ลำ แต่ยังไม่มีการเปิดเผยข้อมูลว่าการติดตั้งระบบ PERT จะส่งผลเสียอย่างไรหรือไม่ การติดตั้งอุปกรณ์ใหม่ๆเข้าไป ในบริเวณที่มีพื้นที่จำกัดอย่างป้อมปืนของรถถังนั้น จะทำให้ต้องสละพื้นที่ของอาวุธอื่น หรือไม่ยังไม่ทราบในตอนนี้ การพัฒนาระบบเพิร์ดในตอนนี้เป็นการพัฒนาด้วยตนเองของบริษัท General Dynamics Land System ซึ่งพวกเขาไม่ได้รับเงินสนับสนุนจากกลาโหมทำให้อนาคตของระบบเพิร์ดนั้นไม่แน่นอนในปัจจุบัน แต่ถ้าหากได้รับเงินสนับสนุนมากพอ ทางเรามีความคิดเห็นว่าโดรนเหล่านี้จะทำให้รถถังเปรียบเสมือนกับศูนย์บัญชาการโดรนในระดับหนึ่งเลยทีเดียว เช่นเดียวกับกองทัพอากาศของหลายประเทศที่พัฒนาโดรนรบอย่างต่อเนื่อง เพื่อใช้งานร่วมกับเครื่องบินรบ ซึ่งล่าสุดมีภาพแสดงให้เห็นว่าโดรนรุ่นหนึ่งของสหรัฐอเมริกา สามารถยิงขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ แอมแรม ได้แล้วในตอนนี้ ซึ่งมันก็จะทำให้เครื่องบินอย่างเครื่องบินขับไล่ อาจจะมีบทบาทเป็นเหมือนกับศูนย์บัญชาการโดรนในอนาคตอันใกล้ ดูเหมือนกับว่าโดรนคืออนาคตของการทำสงครามอย่างแท้จริง ซึ่งก็แน่นอนว่าเมื่อโดรนถูกพัฒนามากขึ้น ระบบต่อต้านโดรนก็ต้องถูกคิดค้นขึ้นเช่นกัน ซึ่งทั้งโดรนและระบบต่อต้านโดรนจะต้องแข่งขันกันอย่างหนัก และไล่ตามกันและกันให้ทัน เหมือนกับงูกินหาง หรือวังวนไม่มีจุดจบ อาวุธขั้นสูง แม้ว่าจะมีความสามารถที่น่าทึ่ง แต่ด้วยราคาแพงและความซับซ้อนของเทคโนโลยีทำให้ผลิตได้ช้า ด้วยปัญหาเหล่านี้ทำให้อาวุธขั้นสูงนั้นไม่เหมาะสมที่จะใช้งานในหลายๆกรณี ยกตัวอย่างเช่นปืนใหญ่สำหรับติดตั้งบนเรือผิวน้ำ Advanced Gun System ทำการยิงกระสุนที่คล้ายกับขีปนาวุธขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ซึ่งสามารถยิงไปได้ไกลถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ทำให้ปืนใหญ่นี้น่าจะเป็นปืนใหญ่ที่ยิงได้ไกลที่สุดในโลก และการนำวิถีที่ก้าวหน้าทำให้กระสุนตกห่างจากเป้าหมายไม่กี่เมตรเท่านั้น แต่เมื่อทำการยิงแต่ละครั้งจะเกิดค่าใช้จ่ายประมาณ แปดแสน ถึง หนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐ ทำให้ในเวลาต่อมากองทัพสหรัฐอเมริกาได้ถอดปืนใหญ่ดังกล่าวออกจากเรือชั้นซัมวอลต์ ในปัจจุบันสิ่งที่หลายคนค้นหาและต้องการคืออาวุธที่มีราคาถูก ใช้งานง่าย ไม่ซับซ้อน สามารถผลิตได้ง่าย และผลิตได้รวดเร็ว